<laughs> ค่ะ
อันนี้ก็พะแนง
ค่ะ
กินแล้ว
กระเทยใดได้กลืนแกง ต่อเร็ว
ชอบนะ
ใช่ ตอนนี้เราจะมานะคะ สั่งอาหารร้านไทยแถวบ้านกันเพื่อนๆค่ะ นุกี้นุกี้นะคะ
อ๋อนี่ไง
นี่ไง
แป๊บนึงนะ
ได้ดูเอา น้ำตกไหมก็เธอน้ำตกหมูไหม
เอามาเลย
เอาน้ำตกหมูด้วยค่ะ
พี่จะหาพยายามขนมจีน มีอะไรทอดทอดอีกอ่ะ มีไก่ทอดไหมคะ
เนี่ยเนี้ยค่ะ
ไก่แซ่บ
โอ้อันนี้ก็อร่อยพี่ตากอันนี้ก็อร่อยใช่ใช่
อ๋อเอาไก่แซ่บค่ะ เธอจะบอก
คงไม่ใช่หนูว่าไม่ใช่หนูว่าไม่ใช่
ผู้ชายอยากกินเธอผู้ชายอยากออย
<laughs> ก็เลยตัก ก็เลยพี่ตัก รู้สึกยังไงคะวันนี้ เรามารออาหารนะคะเพื่อนๆมีเมนูต่างๆมากมายมี
น้องเขาก็คุยน้องโอ้
ส้มตำ อะไรนะ
อีพวกนี้มาจับโป๊ะฉัน
<laughs>
เราก็ตลกแค่
เออพี่ตักลวง
แต่แต่พี่แต่ โอ้ยเธอว่าฉันมีความเป็นนางโชว์ไหม
ดูนั่นนางโชว์นั่นนม
ไม่มีความแบบคุณครู
<laughs> ไม่มีความเป็นคุณครู
สัมภาษณ์สิ ว้ายตายแล้วเขาอยู่ใกล้กับเธอเลยสิแต่เธอไม่เคยรู้เลยใช่ไหม
ไม่เคยปกติหนูไม่ค่อยหนู ถ้าเป็นอาหารไทยหนูไม่ค่อยมาร้านเท่าไหร่พี่ตา ร้านเนี้ยเป็นร้านที่เล็กนะบรรยากาศคือเล็กมากเพื่อนๆนุกกี้ไทยคิเช่น คือแค่นี้จริงๆค่ะ แล้วตรงนั้นก็เป็น kitchen
ใช่ไหมยินดีด้วยไม่สะอาดค่ะ
ไปไปไปก็เธอ
ค่ะเดี๋ยวจะมาทานเลย
ไปพี่ตาค่ะ ก็เทย เราได้มาแล้วนะ ร้านนี้ค่ะนุกกี้นุกกี้
ต้องไปสืบ
ได้มาแล้วนะคะวันนี้
เขาคงไม่คิดว่าเราทำงานไหมเขาคงคิดว่าเราขายหีนะ
เขาไม่รู้หรอกพี่ตากเขาไม่รู้ว่าเราทำงานอะไรหรอก
เธอ
ไม่แต่เอาจริงๆนะพี่ตาก หนูว่าคนไทยมาอยู่ที่เนี่ยหลายคนก็ทำมาหากินอย่างเดียวไม่มีใครมานั่งใส่ใจใครนอกจากพวกว่างงานน่ะ
เปิด2 ล้านนะ
เออเขาก็ต้องหาแต่งานที่ทำแต่งานพี่ตากใครเขาจะมานั่งใส่ใจใครทำงานอะไร
They got two restaurants.
Yeah.
The owner is a Thai gay guy.
Yeah.
แล้วจะไอ้ตัวเล็กบอยเรื่องของเธอนะเอาตรงไหนมา
กระเทยเดี๋ยวเราหมดวันนี้หมดไปเท่าไหร่ อันนี้อยู่ที่
ทั้งหมดเท่าไหร่
ประมาณ60 หนูให้
เออแต่พี่ไม่ต้องไม่ต้องออก
ไม่ไม่ไม่พี่ตักไม่ไม่ไม่ เท่าไหร่นะ คิดเป็นเงินไทย เดี๋ยวจะได้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ
14 24ประมาณ2,000
2,000 กว่านะคะท่านผู้ชมว่าเราได้อะไรกันบ้างนะคะ กับอาหารมื้อนี้นะคะ ที่ร้านนุกี้นุกี้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเจ้าของเป็นใครนะ
เจ้าของเป็นคนลพบุรี และเปิดสองสาขาด้วย
อ๋อเป็นคนลพบุรี เจ้าของเป็นคนลพบุรี
เปิดมาได้ประมาณ5-6 ปีแล้ว
เราเปิดร้านนวดด้วยนี่ พี่ตักได้ยินไหมที่เขาบอก
ไม่ไม่รู้
มีร้านนวด หนูได้ยินเขาพูดถึงว่ามีร้านนวดไปเปิดร้านนวดด้วย
โอ้
เนี่ยแหละค่ะ คนขยันเขาเรียกว่าคนทำมาหากินนะคะ
เกเนาะ
เห็นไหมล่ะ เราไม่เขาไม่ได้แต่งงานกับฝรั่งด้วยนะพี่ตัก
ไม่
เขาไม่ต้องงอฝรั่งทำมาหากินเลิศสุด
โอ้ยถ้าหมอก็ไม่ได้เงินสิ
มัวแต่มานั่งบ้าหาผัวฝรั่งอยู่พอดี
อืม
หาเงินค่ะ อ่ะ
Complete.
เงินเท่านั้นค่ะ เนรมิตทุกสิ่งได้ กระเทยจะมาเป็นกระเทยพอเพียงไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ เองก็ไปเที่ยวกลับบงกลับบ้านไม่ได้สิไม่มีเงินส่งบ้าน
<laughs> ไม่มีเรือเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
คือเป็นคนไทยอะมันต้องใช้เงินหลายอย่างไหมล่ะ
ใช่ เป็นคนไทย <laughs> เราโดยเฉพาะเป็นคนไทยที่มีความรับผิดชอบเยอะนะกับครอบครัวที่ไทยพี่ตา
ใช่ ฝรั่งทำไม่ได้เหมือนเรานะจ๊ะ
ไม่ได้ค่ะฝรั่งเขามีสวัสดิการไง
ฝรั่งแค่รับผิดชอบเมียเขาบ่นจะตายอยู่แล้ว
อืม อ่ะ เดี๋ยวเรา
แต่เป็นคนไทย
ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูโทน
นะโอกี้นางชอบนอนที่นอนของนางไหมหรือไม่
ไม่นางนอนกับหนู
นางชอบมากกใช่ไหม
ใช่ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวเรามารีวิวกัน
And
แชมป์ ให้
Say again, Tony. Say again.
some lads in work went on a course in America.
Okay.
So they're out in America and he went to a restaurant and one of the guys was taking ages to order his food and the waitress was stood there like bored waiting.
อืม
So he said to her, "Do you serve chicken here?" And she said, "Yes, sir, we do." He goes, "Great, because he'll have some sweet corn." And he pulled a rubber chicken out of his coat. <laughs>
After they have mushroom.
Already had it to eat after
เดี๋ยวดูนะ
Load of food.
Yeah, we did order a lot of food.
No, it's stronger TV.
Oh no.
Can I get a few plates up?
โอเค พี่ตักก็ผัดกินผัดไทยไปเลย And your one is what Tom again พะแนง
ฉันสั่งข้าวอะไรให้นาง ให้นางกินกับโทนี่แบ่งครึ่งเอา
ก็โอเคได้ได้ให้จ้ะ
แต่ฉันกินผัดไทยกับพี่ไหม
ใช่
Yeah, that would really be interesting.
ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นข้าวผัดของร้านเขา
ผัดไทยก็สีน่ากินเด
ผัดไทยจ้าน่ากิน้เนาะน่ากินมาก
อว่าไม่ได้เด้ อ
You just be sitting there
แล้วเขา
ทอดมัน
with your mouth open,
แถม ไอ้นี่ prawn cracker ให้ด้วย
gibbling.
ไม่ปกติร้านจีนเราก็แถมตลอดนะพี่ตาถ้าเป็นร้านจีน อันนี้อะไรอ่ะไก่
ไก่แซบ
แซบ
Yeah, this is all the
คาลามารี
videos.
Yeah,
ปลาหมึกนะคะ
โอ้โอ้
no, right?
อุ้ยข้าวหลามอันนี้ก็อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เมนูกระเทยแชมป์
Progressing.
อะไรนะ
หมู
อ๋อหมูน้ำตกกระเท
น้ำต ก
ย
แชมป์ทำน่ากิน
ส้มตำเด้ อ
ส้มตำสีเงี้ยน่ากินผ่านบอกตามตรง
ใช่ป่าผ่าน
ของทอม
อันนี้ก็พะแนงใช่ไหมพะแนง
อันนี้มัสมั่น
มัสมั่น
แกงแก้วตา
หอมยี่หร่ารสร้อนแรง
เกใดได้กลืนแกง
Progressively gets worse and worse.
ยังอยากให้เป็น
This video all the effects.
นุกเอ่ย
<laughs> ค่ะ
อันนี้ก็พะแนง
ค่ะ
กินแล้ว
กระเทยใดได้กลืนแกง ต่อเร็ว
ทอมอยู่
I started watching a series last night
เราใส่ให้นางไปเลย ก็ได้พี่ตัก
called Doctor Death.
นั่นแหละพี่แต่ว่า
She had a back operation and he would go to her back
เผื่อฉันอยากกินข้าวไข่
with a hammer and a bolt.
กระเทยเรามีข้าวอีกนะ
พี่เอาให้โทนี่อย่างนี้เลยได้ไหม
ก็ได้พี่ตัก ให้โทนี่แบบนั้นไปเลย
Fucked up, but it's interesting.
Yeah, but should I be watching it on this mushroom?
Well, you've got to wait for an hour. As soon as it starts to affect, we can put some of that on.
<laughs> All right.
โทนี่ that's your I order มัสมั่น
Yeah.
so I want you นั่นของทอมแชมป์ทีนี้ของเรา
ของทอมพะแนง นั้นเราเอาใส่ให้ทอมเนาะ
Sorry?
แยกให้ทอมไปของทอม
ทอม ทอมต้องราดไหมหรือกินในกล่อง
ไม่ต้องให้นางแบบนั้นไปเลย
ข้าว
ใช่ แล้วก็ตักข้าวให้นาง
ไม่
That's usually
ของพี่กับแชมป์
the dog's.
ของพี่ตักค่ะหนู เดี๋ยวเราจัดการเอาให้ผู้ชายก่อนดีกว่า
เออเออผู้ชาย
เออ ให้ผู้ชายก่อน
พี่ไม่รู้ว่าทอมชอบกินข้าวเยอะไหม
นางก็กินได้พี่ตา
แบบนี้ไหม
เราก็ได้ หรือว่าเยอะไป เยอะไป เยอะไป ครึ่งหนึ่ง หีแหกกระเทยตกใจ แหกหี
บอกนางว่ามีข้าวอยู่เพิ่มอีกนะ
Baby has more rice there Tony and Tom
No, you no.
Baby
You want any more calamari? Fish cake?
What's that one?
Spicy chicken,
Mm.
but I don't know if it's spicy. You can have that.
Sorry, man.
And calamari, Thai style. That's
No, thank you.
นี่
อ่ะจัดการเลย นั้นเดี๋ยวเราจัดการของเราพี่ตั๊ก
ส้ม
What is this film, baby?
I started watching this series called
Oh, I did what?
Doctor Death.
Is that the one I watched with you with the funny thing last night with
No, we watched something.
ทอม โทนี่
หนูคนต้องการเหรอโอกี้
My name is Dr. Randall Kirk. I'm
แชมป์ข้าว ผัดผัดไทยสีนะ
here as your doctor Lorraine Fuzzy Eyesight
ถือว่าโอเคนะ
ได้นะ
เมาไม่ได้นะ
ได้นะคะ ใช่
ก็คือ
Your husband Tom taking
ก็ถือว่า โอเคเลยแหละ
years.
ก็ตอบโจทย์ฝรั่งได้อะฉันอย่าลืมส่งรูปอาหารไทยให้พี่ด้วยนะ
It's okay with you,
ได้ได้
เธอไม่ค่อยพี่ไม่ได้ให้เยอะมากนะ
ว่าเดี๋ยวเราค่อยนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยเติม
ของเธอเลยค่ะ แล้วเราก็
เดี๋ยวเราค่อยต้มตำเราเนาะผู้ชายเขาไม่กินกัน
ส้มตำลาบ
ส้มตำสี่ก็ได้เนาะ
Everything's
ก็คือทอดสีสไตล์เนี้ย
ได้โอเคก็เธอเรากินส้มตำกัน
Stop taking the pills.
เดี๋ยวลองชิมดูนะ
It wasn't from the fluid. It was from an infection moving towards your heart.
ได้ไหม
We've had that
ได้ไหมได้
antibiotics into your superior vena cava since you got here.
มันตามข้าง
We've turned a corner, but now we. That's why you couldn't swallow.
ให้ลองชิมแล้ว
As for the surgery Duntsch was supposed to perform,
อืม
he failed to remove the disc. He left it lodged in your spine.
อืมส้มตำใช้ได้
The hardware he was supposed to attach
ใช้ได้ ก็คือเป็นรสฝรั่งอะ
scattered in there like a bag of leftover screws from the IKEA bookshelf.
อร่อย เด้ อ
อืม
พี่ว่าอร่อยกว่าร้านที่พี่ไปกิน
ใช่ไหม
It's nice to relive.
น่ารักเนาะลูกสาวเธอ
We can't fix that.
แต่ fish cake พี่ว่ายี่ห้อที่เธอซื้อมากินอร่อยกว่า
อร่อย ผัดไทยอร่อย
fish cake ที่เธอเคยซื้อมาอบให้อ่ะ
This never should have happened.
โอ้อร่อย
พี่ว่าอร่อยกว่าแต่อันนี้ก็โอ เค
Is he the bad doctor?
No, he's a good one. He's trying to catch the bad one. What his name? He's a good actor though, that bloke.
I apologize to you and to your family.
He was in films.
I promise I'm going to make sure this never happens to anyone else.
ตอนนี้
Tom wanted me to discuss a family matter with you.
It works now.
Your children are in town for the holidays and you don't want them to visit. He's hoping that you'll change your mind about that.
ทำไมไม่เคยรู้เลย drink เนี้ย แชมป์เนื้อ
You wanna drink with me?
พอ
รู้สึกยังไงคะ
Create stem cells to grow new spinal discs. Eliminate the need for surgery. That's what we're doing here at this Joint.
ก็เธอมานั่งให้สบายๆนี่
Стволовые клетки для лечения межпозвоночных дисков.
Вы за дураков считаете, что ли? Это невозможно. Так вас.